สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องณดามาตาม โค้งสุดท้ายของน้องโชคพี่น้องน้องโชคให้มาแล้ว3ตัวหางเดียวพี่น้องเราก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องโชคคนให้ตัวใดไปเลยค่ะพี่น้องเมื่อนี้มาตามน้องโชคโค้งสุดท้ายพี่น้อง1 กันยายน68เมื่อนี้เป็นวันศุกร์พี่น้อง วันศุกร์วันที่29 สิงหาคม68พี่น้องแม่น้องดาสัมภาษณ์น้องโชคพี่น้อง โค้งสุดท้ายพี่น้องช่วงนี้ก็หนาฝนพี่น้องฝนตกสู่มือเลยพี่น้องเอ้ย น้องโชคบ่ได้ไปหน้านะลูกมื้อนี่
ไป
เมื่อวานก็ไปบ่
ไปนาอีลี
ไปในอีลี ได้นะบ่ได้อัน ไปหาเห็ดได้ไปยัง
ไปหาเห็ด
ได้นะ เห็ดยังออก
เห็ดลง
เห็ดละโงก ได้ลายได้ลายขักบ่เมื่อวานนี่
ได้ยากว่า
ขี่รถยังไปกันลูก
คือรถเต้นอีลีไป
อ๋อรถแตนนาลีไป น้องโชคกับเด็กหน่อยตาหักได้พี่น้องเอ้ย ยายก็ไปนะยายน้องโชคก็ไปนะลูก
ไป อันนั้นแม่ เฮาก็
ไปเต็มคันรถเลย นะ
เราไป อยู่ฝั่งนั้น ไปหาเห็ดก็ได้เห็ด
ก็เลยได้เฮ็ดมาเฮ็ดละโงกเฮ็ดเพาะเนาะ พี่น้องมา
เจ้าเห็นเห็ด
พระเจ้าเห็นเฮ็ด เอาบักหลาบ่เห็นนะสะบักหลา
เห็นอีลีเฮากว่าเอาใส่ถุงอีลี ในบ่อนนั้นได้เฮาเห็นลาย
เฮ็ดละโงกสีเหลืองหรือสีขาว
สีขาว
นะ เห็ดกำลังเริ่มออกพี่น้องเพราะว่าฝนตกแล้ว แดด 3-4 มื้อพี่น้องกับฝนตก เห็ดกำลังเริ่มออกพี่น้องอ้าวสรุปพี่น้องว่าเรื่องเลขดีกว่าน้องโชค1 กันยายน68นี่ น้องโชคจะให้ตัวใด FC ลูก
129
129ให้3ตัวเลยติ ป้าน้องโชคให้เลข3ตัวพี่น้อง129ตัดออกมาเป็น12 29 19พี่น้อง ใน3คู่นี้น้องโชคมักตัวใดลูกนะจี FC เบิ่งดูนี่ เด้อเดี๋ยวแม่จะเขียนให้ ใช้บักลามักตัวใด
เอาตัวนี้
อ๋อ29นะโอเค น้องโชคเน้น29เน้น29โอเคค่ะ FC มีโชคมีลาภกับน้องโชคนะคะ1 กันยายน68ตามโค้งสุดท้ายของน้องโชคน้องโชคให้129พี่น้อง แม่น้องดาตัดออกมาเป็น12 29 19ใน3คู่นี้น้องโชคให้เน้น29เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องแม้กระทั่งแม่น้องดากับน้องโชคก็เป็นแค่แนวทางพี่น้องเลขนี่บ่แม่นเลขความฝันนะพี่น้องเดินน้องโชคเป็นเด็กน้อยมีเซนส์พี่น้อง เพิ่นสิมัก มีแนวพาเว้าพี่น้องบางทีก็มา3ตัวตรงๆแบบนี้พี่น้องเอาก็ขอบคุณน้องโชคกันหลายที่ให้แนวทางขอให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องโชคนะคะ มาชมบรรยากาศพี่น้องบ้านแม่น้องดาฝนตกพี่น้องน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ยพี่น้ำขึ้นพี่แล้วพี่น้องฝนตก เมื่อวานฝนตกบางแห้งหนึ่งพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศนะพี่น้องเด้อเนี่ย ฝนตก ฝั่งนี้ก็น้ำเต็มฝั่งพี่น้อง น้ำเต็มฝั่งพี่น้อง ช่วงนี้ก็ของกินหลายพี่น้องบ้านแม่น้องดาทั้งเห็ดมีทั้งเห็ดทั้ง จี้โปมทั้งจิ้งหรีดพี่น้องเอ้ย ดูน้ำพี่น้องน้ำขึ้นบักหลายหนึ่งพี่น้อง นั่นหน่อไม้กำลังหลายพี่น้องผมบ้านแม่น้องดาหน่อไม้กำลังขึ้นหลาย บรรยากาศพี่น้อง นี่คือบรรยากาศพี่น้องนี่ ก็ พูนพี่น้องที่พี่น้องแนมเห็นไปพูนพี่น้องผู้ ตรงริมฝั่งต้องเห็นต้นตาลบ่พี่น้องผู้เด้อต้นตาลบ่ ที่แม่น้องดาพี่น้องแม่น้องดามีเงินแม่น้องดาก็อยากไปปลูกที่ไว้ตรงนั้นอยู่ฝั่งนั้นพี่น้องผู้ให้แม่น้องดาสิซูมให้เบิ่งพี่น้องผู้นะ ถ้ามีเงินแต่ว่าพูดถึงถ้าว่ามีเงินพูน อยู่ต้นตาลพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นต้นตาลบ่ เห็นบ่ต้นตาลนะพี่น้องผู้ ตรงนั้นมีกอไผ่ แม่น้องดามีเงินแม่น้องดาอยากปลูกบ้านไว้ริมต้นไม้ต้นนะพี่น้องนะริมนั่นเลย ดินแม่น้องดานะดิน เป็นสวนพี่น้องปลูกผักปลูก พริกมาปลูกผักยังไว้ตรงนั้นพี่น้องนะ แต่ว่าหน้าฝนนี่มันจะขึ้นหลายพี่น้องนี่ หน้ามันนี่พี่น้อง เมื่อวานซืนเขาเจ้าก็มาตึกสะดุ้งพี่น้องมาใส่มองใส่ยังโอ้ย ปลาหลายพี่น้องเลย นี่คือบรรยากาศพี่น้องนี่ อากาศ ทางฝั่งนี่ก็จะเป็นวัดพี่น้องคือพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้อง ทางวังนี่ก็เป็นวัดใหญ่เป็นพระใหญ่พี่น้อง บรรยากาศ เงียบสงบค่ะพี่น้องเงียบคักเลยพี่น้องเลย สุดลูกหูลูกตาพี่น้องพุ่นนะ โอ้สุดลูกหูลูกตาปูนพุ่น บรรยากาศนี่พี่น้องมันจะเสียงนกเสียงหยังบรรยากาศดี ฝนเพิ่งจะหยุดตกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้อง
เปลี่ยนสีเนาะ
ยามไร่ยามนาพี่น้องนี่เพิ่นช่วงนี้เพิ่นกำลัง
อยากทำไหมอ่ะทำ
พากันดำนาแล้วพี่น้องโซนนี้จะพากันดำนาแล้วพี่น้องดำนาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้องเขาพี่น้อง
อุ้ยทำได้จริงด้วยอ่ะ
ช่วงนี้บ้านแม่น้องดาฝนตกเกือบซุมื้อพี่น้องน้ำขังเต็มเลยพี่น้อง
ทำได้เนาะ
นี่คือบรรยากาศ
แม่แล้วก็
พี่น้อง มีทั้งคนแล้วแล้วพี่น้องบางคนก็
มี โอ้
เสร็จภารกิจไปแล้วดำนาไปแล้วพี่น้องบางคนก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องนี่ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วยดูด้วย
บรรยากาศบ้านแม่น้องดาเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าคนอยากทำหกตอนแม่ไปยัง ไปหาปู่ อ้าวไม่ลง
นี่พี่น้องบรรยากาศพี่น้อง บางคนเพิ่นก็แซมหน้าพี่น้องเห็นบ่เพิ่นบางคนเพิ่นก็แซมหน้าพี่น้องเพราะยังดำนาแล้วกระปูยังพวกกระปูพวกยังมากัดเข่าไหมพี่น้องเพิ่นก็ต้องมาแซมแบบนี้พี่น้อง อันนี้เป็นนาตีนบ้านพี่น้องค่ะนาตีนบ้านมันก็สิงามพี่น้องเข่าก็ได้พี่น้องนี่ บางคนเพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องบางคนเพิ่นยังดำนาอยู่เลยพี่น้อง อยู่นี่มีทั้งเข่าพายพี่น้องทั้งเข่าที่เพิ่นหว่านมีทั้งเข่าหว่านแล้วก็เข่าดำเองนำพี่น้องเนี่ย บรรยากาศ เขาก็งามงามเลยพี่น้องช่วงนี้ ส่วนมากก็เจ้าสิเฮ็ดหัวไว้พี่น้อง
แม่
กันงัวกันควายพี่น้องกันหมูกันหยังบ่ได้เป็ดไก่เพิ่นก็สิมักมาแบบนี้พี่น้อง เขาว่าเพราะว่ามันหน้าคำหน้าติดบ้านหน้าติดท้องบ้านติดบ้านนี่มันสิมีไก่มีหมูหยังมันสิลงมาพี่น้องลงมาเล่นมาหยังแบบนี้
เล่น น้ำตรงนู้นน่ะเราก็อยากเล่นเนาะตรงน้ำมันเนาะอยากเล่นเนาะ
พูดเหมือนพี่น้องเห็นปุ๊ ท้องไร่ท้องนา
ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น ที่บ้านละที่นาเราอะที่นาเราอะได้เล่นสระใหญ่
ผู้เขาเจ้าก็เฮ็ดบ้านมาพี่น้องบางคนเพิ่นมีที่มีทางติดบ้านมันก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยัง
จริงได้เล่นสระว่ายน้ำใหญ่ เล่นใหญ่เลยนะ
แอมไปเป็นเถียงนาที่พี่น้องพากันเฮ็ดเถียงนาน้อย
แต่อ้วนเราเล่นได้ ไม่ต้อง บิน